สรุปให้เกิดอะไรขึ้นดิวอริสราชีวิตพลิกผันจากลักชัวรี่ถึงวันที่โดนแฉหนี้ 62 ล้าน มาสรุปไทม์ไลน์ของดิวอริสราทองบริสุทธิ์ครับดาราสาวที่มีชีวิตแบบลักชัวรี่ที่ใครหลายคนนั้นอิจฉาอยากจะมีชีวิตที่หรูหราเหมือนกับสาวดิวก่อนชีวิตจะเจอมรสุมแบบใหญ่สุดๆเมื่อมีคนออกมาแฉวันนี้เราจะมาย้อนไทม์ไลน์ชีวิตของสาวดิวตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงปัจจุบันให้คนที่เพิ่งติดตามข่าวนี้ได้รับทราบกันก่อนเกิดเรื่องชีวิตของดิวนั้นใช้ชีวิตแบบปกติอัปเดตชีวิตลงในโซเชียลจากนั้นมีเพจดังออกมาแฉว่าดาราสาวยืมเงินไปปล่อยกู้และถูกทวงเงินเกือบ9ล้านบาทพร้อมบอกว่าให้รอก่อนจากเงิน88ออกมาจะให้คืนพร้อมอ้างว่านักการเมืองคนดังเป็นคนยืมเพื่อให้ผู้เสียหายนั้นเกรงใจซึ่งจริงๆแล้วนักการเมืองคนดังกล่าวไม่รู้เรื่องเลยในเพจนั้นยังบอกอีกว่าเรื่องนี้มีผู้เสียหายหลายรายยอดรวมกว่า20ล้านบาทหลังจากที่มีข่าวออกไปหลายคนโยงว่าเป็นนักแสดงสาวดิวอริสราจากนั้นคู่กรณีที่ออกมาร้องว่าเป็นผู้เสียหายคืออดีตเลขาของดิวอริสรานั่นเองเบื้องต้นไผ่ลิกหรือไผ่วันพอยท์ได้สอบถามไปยังดิวอริสราแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดมากซึ่งดิวบอกว่าจะออกมาชี้แจงเองแต่ขอดูก่อนว่าคู่กรณีจะฟ้องอะไรและไผ่ลิกยังช่วยอธิบายคำว่า88ที่ดิวเอ่ยถึงนั้นคือชื่อบริษัทธุรกิจเครื่องสำอางของเจ้าตัวเองชื่อ88 Beauty ไม่ใช่เว็บพนันมาเก๊า888อย่างที่หลายคนเข้าใจหลังจากที่มีข่าวนั้นดิวอริสราเก็บตัวเงียบไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวหรือตอบโต้ในเรื่องดังกล่าวผ่านโลกโซเชียลเลยเป็นเรื่องอีกครั้งเมื่อ 17 มีนา 2568 เมื่อเมวาสนาหรือไฮโซเมนี่ออกมาตามหาทรัพย์สินแบรนด์เนมที่ถูกดาราสาวยืมไปหลังรู้ว่าของเหล่านั้นถูกนำไปขายตามร้านต่างๆแล้วเมวาสนาบอกว่าออกมาเพื่อปกป้องชื่อเสียงของเมและขอให้ข้อเท็จจริงกับสังคมที่บิดเบือนจากความเป็นจริงไปมากซึ่งส่งผลในทางธุรกิจเป็นผลทางลบกับเมเมแจ้งว่าให้คนที่รับทรัพย์สินของเมไว้รีบคืนของก่อนที่คดีจะไปไกลกว่านี้บุคคลที่โดนบุคคลดังกล่าวติดต่อไปเรื่องยืมเงินทั้งที่มีการให้ยืมหรือไม่ได้ให้ยืมแต่มีการได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดหรือมีข้อมูลแอบอ้างชื่อเมให้เกิดความเข้าใจผิดเสียหายกรุณาติดต่อเพื่อให้ข้อมูลเบาะแสเพิ่มเติมกับเจ้าตัวอีกด้วยทางด้านมดดำคชาภาพูดในรายการแฉว่าเมให้ดาราสาวเพื่อนรักยืมของมีค่าเพื่อที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องส่วนตัวของเขาข้าวของที่ให้หยิบยืมนั้นแค่15วันมดดำบอกว่าตอนแรกเมให้เวลาคิดว่าสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะได้ของคืนปรากฏว่าไม่มีการเอาของมาคืนและหลังจากที่เมวาสนาได้แจ้งให้ทราบว่าร้านไหนที่ซื้อของดังกล่าวไปให้ติดต่อกลับมาซึ่งก็มีร้านค้าติดต่อกลับมาหาเมเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจจากนั้นวันที่19มีนา 2568 ทางด้านซุงยูทูบเบอร์ชื่อดังได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าถูกผู้หญิงท้องคนหนึ่งยืมเงินไปพร้อมจ่ายดอกเบี้ยตามกฎหมายหลังจากผ่านไป6เดือนมีคนแจ้งให้ตนเตรียมตัวไปให้ปากคำตำรวจและกล่าวหาว่าตนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของคดีนี้ซึ่งทำให้งงมากในวันที่19มีนาคม 2568 นั้นเมวาสนาได้ไปออกรายการโหนกระแส บอกว่าที่ให้ดารายืมทรัพย์สินไปเพราะความไว้เนื้อเชื่อใจในรายการโหนกระแสนั้นดิวอริสราได้โฟนอินเข้ามาในรายการและเปิดใจครั้งแรกทั้งน้ำตาพร้อมบอกว่าไม่ได้มีเจตนาโกงเมย์พร้อมกล้าสาบานว่าไม่คิดจะโกงอย่างแน่นอนดิวยอมรับผิดและขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดพยายามจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างและจะชดใช้ให้กับเมย์ดิวเผยสาเหตุที่ต้องยืมเงินคนอื่นมากมายถึงขนาดนี้เพราะธุรกิจที่ทำไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้เงินและบวกกับการใช้ชีวิตที่หรูหราใช้เงินเกินตัวจนทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นด้วยสามีของดิวรับรู้เรื่องนี้แล้วแต่เพราะเป็นปัญหาของดิวเองจึงไม่ได้ให้อีกฝ่ายช่วยและอีกฝ่ายก็มีธุรกิจครอบครัวที่มันเป็นระบบของครอบครัวอยู่สิ่งที่ดิวจะให้สามีช่วยได้ก็คือให้ดูแลลูกและรักลูกให้มากๆก็พอตอนนี้ดิวอยู่ที่ไต้หวันหากเคลียร์เรื่องลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกลับไปถึงไทยจะไปที่กองปราบดิวขอโทษทุกคนกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นและขอให้อย่าไปด่าครอบครัวพ่อแม่ลูกหรือสามีของดิวเพราะทุกคนไม่รู้เรื่องถ้าจะด่าให้ด่าแค่ดิวเท่านั้นดิวบอกว่าชีวิตของคนเราต้องเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้บ้างมันมีจุดสูงสุดและจุดลงสุดซึ่งตอนนี้ดิวอยู่ในจุดที่ต่ำสุดของชีวิตแล้วและนี่คือบทสรุปที่เกิดขึ้นกับดิวอริสราทองบริสุทธิ์